สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา SiamMusic นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเจ้านี้นะครับโปร่งไฟฟ้า J&D AJ-130SCE นะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันเลยนะครับ Body จะเป็น Top Solid Spruce นะครับ Back กับ Side ก็จะเป็น Walnut สีจะสวยเลยนะครับ คอก็เป็น Nayto Fingerboard กับ Bridge ก็เป็น Sonokeling นะครับ ภาค EQ ก็จะเป็นของ Fishman นะครับ ก็จะเคลือบ gloss มาให้อย่างดีนะครับ เงางามนะครับ Touching ก็เล่นง่ายสบายมือนะครับ ขนาดก็จะเป็น 42 นิ้ว Jumbo นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสินค้านะครับ เชิญได้ที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับ แล้วก็เดอะมอลล์บางแคครับ ยังไงฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ